ใส่ชูชีพไม่ใช่อย่าโดดนะ
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลาง มหาสมุทรนะคะ
I want สกีน้
น้ำน้ำ
จะเล่นแล้วใช่ไหมเราเล่น
เขาบอกว่าน้ำ
I want to play สกี
แช่
น้ำ
น้ำ
น้ำลึกนะมา
ลึกมาก
ใส่ใส่
อุ้ยเราจะ
Now
ชูชีพไว้ละกัน
ได้เล่นสกีน้ำเป็นกลุ่มแรกนะคะ
I swimming very good นะ
What
Very good นะ
You can swimming เหรอ
ต้องใส่ใส่ให้มันดี
อ๋อ
ใส่ ไป
This is a สกีน้ำ
อ่ะล็อกไม่ดีเลยการจะเล่นน้ำอ่ะ
Ski water
ไม่สกี sea
Ski sea อ๋อโอเค
I can กระโดด jump
อยากเห็นอีกกล้องเล่นอันนี้ก่อนคนแรกเออ
You can swim
แล้วถ้า แล้วถ้าแล้วถ้า พวก
I can jump
แล้วถ้าพวกเองลงน้ำกันแล้ว
What
แล้วมีน้ำแม้แต่เม็ดเดียวกระเด็นขึ้นมาแกจะเรือจะสตาร์ททันที
You can jump
You can jump
yes โอเค
เออ เรือจะสตาร์ททันที
You jump first Go go lady first
อ๋อเรือ
หัวเรือเอาเชือกผูกให้หน่อย
You jump very good
เยี่ยม
หันไปเลย
บ้านอยู่ทะเลเหรอ
หันยาวๆปล่อยเชือก
เล่น
ไอ้ฟอร์ดไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะ
ยาวๆ หันกับต้นใหญ่ไว้ต้นใหญ่
เดี๋ยวเราพี่เกณฑ์ลงมาไม่ลอย
เออหัวก่อน
ต้นใหญ่อ่ะ
รวยเหรอ
กล้องจะลอยไหมเนี่ยซูชีพเนี่ย
เอาอยู่ไหมนะ
โลติดไม่ได้ด้วย
อยู่ไหม
กล้อง
อันนี้อันนี้ของมัด
มานี่ดิเบอร์อะไรอ่ะ
มัดมัดไว้ L ครับ
S
S
รู้สึก S
อุ้ยโครงรู้สึก
อ่าเอากิ่งเล็กๆก็ได้รวมๆแล้วได้กิ่ง
เวียนหัว
กิ่งเล็กๆก็ได้
กิ่งเล็กๆรวมๆกันหลายๆกิ่ง
อ่ามันจะได้ช่วยได้
เออ
เอ้ย be careful เด้อ
ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกไว้
จบ จบแล้วจะได้ไปทำ
โดดลงไปเกี่ยวเลย
จบแล้วจะได้ทำงานเป็นและเลี้ยงพี่
Then
ไม่
บ้านน้องเลี้ยงหมาเยอะอยู่
บนเรือบนเรือไม่ต้องทำขนาดนี้นะ
อีกสักตัวคงไม่เป็นไร
เออ
เฮ้ย
ที่เพื่อนรัก เพื่อนรักเห็นไหมมันจะมาอย่างนี้
ไปกล้องลงคนแรก
กล้อง
I can jump.